เรียนท่านคณบดีวิทยาลัยการปกครองท้องถิ่นมหาวิทยาลัยขอนแก่น ท่านกรรมการที่เคารพทุกท่าน สวัสดีพี่ๆและเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้กลุ่มของซิกมาของพวกเราจะมานำเสนอคอนเซ็ปต์ที่พวกเราคิดไว้ อ่าซิกมามาจาก อ่า mission ของพวกเราคือซิกมาคอร์รัปชันเท่ากับศูนย์ถามว่าทำไมต้องซิกมาซิกมาคืออะไร จริงๆแล้วซิกมาเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ที่หมายถึงผลรวม เราเอาความหมายในที่นี้มาเป็นตัวว่าเราจะรวมบุคคลที่มีอุดมการณ์เดียวกันกับพวกเรามาร่วมกันที่จะ ต่อต้านคอร์รัปชัน โดยบุคคลเหล่านี้เขาเล็งเห็นถึงปัญหา เพียงแต่เขาไม่กล้าแสดงออกมา เราจึงมีสื่อกลางให้เขาได้ร่วมกันแสดงความคิดเห็น ไอ้เจ้าสื่อกลางตัวเนี้ยมันมีชื่อว่าเหล็กกล้า จึงไอ้เหล็กกล้าเนี่ยเป็นตัวการสำคัญในการให้พวกเขาได้มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกับการที่คอร์รัปชันในสังคมรอบตัวที่เกิดขึ้น ซึ่ง community เนี้ยมันเป็นของนักศึกษาโดยตรง นักศึกษาสามารถที่จะเสนอแนวความคิดทั้งเรื่องการบริหาร การจัดการร้าน แล้วก็รวมไปถึงลูกค้าและการสร้างเครือข่ายขึ้นมา ครับ
ค่ะโดยภาพรวมของร้านนะคะจะเป็นกิจการเพื่อสังคมแล้วก็จะเป็นนวัตกรรมแนวสังคมแนวใหม่นะคะซึ่ง Product ของเราแรกๆเลยก็คือมีคุณภาพดีเอ่อเปรียบเทียบกับสินค้าทั่วไปอย่างเช่นของ Amazon นะคะคือจะมีคุณภาพที่เอ่อดีเท่ากันแต่ว่าจะอยู่ในราคาระดับที่นักศึกษาสามารถเข้าถึงได้โดยมีราคาที่เป็นของนักศึกษาเองนะคะต่อมาค่ะคือจะมีแก้วซิกมาที่เป็นเอกลักษณ์จุดเด่นของร้านของเราค่ะเอ่อสถานที่ในการจัดตั้งร้านนะคะเป็นสถานที่ที่ จุดศูนย์รวมของนักศึกษาแล้วก็องค์กรแล้วก็สถานที่สำคัญอย่างเช่นโรงยิมหรือว่าคอมเพล็กซ์ศูนย์อาหารต่างๆของมหาลัยนะคะจะเป็นศูนย์กลางแล้วก็จะสามารถดึงดูดคนได้เยอะค่ะโดยกิจกรรมนะคะที่เราจะจัดในต่อเนื่องเนี่ยก็คือจะเป็นการอย่างแรกเลยคือเราจะมีการประชาสัมพันธ์ค่ะโดยการจัดโครงการไม่ขอรับเป็นการคาราวานประชาสัมพันธ์คาราวานตามคณะต่างๆค่ะโดยกิจกรรมนี้นะคะกิจกรรมนี้จะเป็นการกระจายข่าวสารและข้อมูลว่าร้านเรามีแบบนี้โครงการมีแบบนี้ขึ้นมาจัดกิจกรรมขึ้นมาอยากให้นักศึกษาได้เข้ามามีส่วนร่วมแล้วก็นำเสนอมุมมองแนวความคิดสะท้อนถึงการคอร์รัปชันในมุมมองของนักศึกษาเองค่ะอ๋อและนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นเทศกาลวันวาเลนไทน์ค่ะจะมีกิจกรรมโกงรักไม่ขอรับแล้วก็จะมีช่วงสอบคือจะเป็นช่วงสอบช่วงสอบนี้หัวใจไม่โกงอะค่ะซึ่งจะเป็นการกระตุ้นให้นักศึกษาได้ระลึกถึงตระหนักถึงสิ่งใกล้ตัวของเราเป็นการกระทำที่อาจจะเห็นว่าไม่สำคัญในการที่เราโกงอาจจะเป็นลอกข้อสอบเนี้ยค่ะจะให้นักศึกษาได้ตระหนักขึ้นนะคะรายได้ของเรานะคะจะมาจากสี่ทางหนึ่งก็คือการขายสินค้าหลักๆของทางร้านก็คือจะเป็นร้านกาแฟแล้วก็อาจจะเป็นกาแฟแล้วก็จะเป็นเบเกอรี่นะคะสองก็คือจะเป็นช่องทางเป็นการช่องทางสื่อ สารที่ให้คณะเทคโนโลยีอาหาร แล้วก็คณะเกษตรแล้วก็คณะอื่นๆอีกมากมายนะคะ ที่มีผลิตภัณฑ์ในของตัวเองอะค่ะมากระจายสินค้ากับร้านของเราได้ ซึ่งร้านทางร้านของเราจะเป็นสื่อกลางให้ในการรับสินค้าค่ะ แล้วทีนี้ก็คืออีกอีกอีกรายได้อีกช่องทางหนึ่งก็จะเป็นการขายสินค้าพรีเมียมอะค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่เราจะนำคอลเลคชันขึ้นมา ซึ่งจะมีเด็กคณะเด็กน้องคณะสถาปัตย์เป็นคนออกแบบให้ ซึ่งร้านนี้เราจะเน้นว่านักศึกษาก่อตั้งเองทำเองบริหารเอง แล้วก็จะมีการขายสินค้าของตัวเองอะค่ะ ซึ่งจากที่เห็นก็คืออย่างคณะเทคโนโลยีอาหารนะคะจะมีสินค้าที่เป็นคุกกี้เป็นเบเกอรี่แต่ยังไม่มีช่องทางในการขายโดยตรง อาจจะไปขายตามโรงอาหารหรือเป็นตามร้านหนูก็เลยอยากเอาพวกเขามารวมตัวกัน แล้วก็เปิดโอกาสให้พวกเขาได้ขายสินค้าค่ะ โดยโดยธีมงานของเรานะคะภายในร้านของเราจะเน้นความเป็นครอบครัว แล้วก็จะเน้นโอกาสอบอุ่นคำว่าเป็นครอบครัวคือทุกคนมาจากเอ่อทั่วๆจังหวัดนะคะและทีนี้ก็คือ ให้พวกเขามารวมตัวกัน โดยการเป็นครอบครัวครอบครัวหนึ่งเป็นสังคมสังคมหนึ่ง โดยโทนสีร้านนะคะเราจะเน้นสีส้ม สีเทา แล้วก็สีน้ำตาล เอ่อเป็นสีเป็นสีสัญลักษณ์ของมขแล้วก็สามารถสื่อความหมายได้ในหลากหลายร้านนะคะ นี่ค่ะทางร้านของเราจะมีต้นไม้นี่คือเอ่อ
เหล็กกล้า
เหล็กกล้าของเราจะเป็นตัวดึงดูดร้านให้เข้ามาแล้วก็สะท้อนความคิดเห็นว่ามีมุมมองยังไงต่อการคอร์รัปชันแล้วก็จะให้ทุกคนนะคะที่ที่เข้ามาแล้วก็พร้อมที่จะให้สะท้อนในความคิดนี้เขียนลงไปในต้นไม้นี้ค่ะแล้วเราก็จะมีการประมวลผลแล้วก็จะดูข้อมูลว่าเราสามารถหาข้อมูลได้ไหมเราสามารถหาทางแก้ปัญหาได้ไหมเมื่อไหร่ที่เราจัดการคอร์รัปชันนั้นได้ใบไม้ของเราจะเปลี่ยนกลายเป็นดอกกัลปพฤกษ์ค่ะซึ่งทุกคนน่าจะรู้ดีอยู่แล้วว่าต้นกัลปพฤกษ์จะสวยที่สุดเมื่ออยู่ในฤดูผลัดใบ ค่ะเป็นการเหมือนเป็นการ ขอบคุณค่ะ